เรื่องเล่า สาม นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง วันนี้เสนอตอน หน่วยงานของรัฐ ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ให้คำนิยามของคำว่าหน่วยงานของรัฐไว้ดังนี้ หนึ่ง ส่วนราชการ หมายความว่า กระทรวง ทบวง กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม และให้หมายความรวมถึงจังหวัดและกลุ่มจังหวัด ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน สอง รัฐวิสาหกิจ หมายความว่า สองจุดหนึ่ง องค์การของรัฐบาล ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์การของรัฐบาล กิจการของรัฐ ซึ่งมีกฎหมายจัดตั้งขึ้น หรือหน่วยงานธุรกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ สองจุดสอง บริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัด ที่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจตามข้อ สองจุดหนึ่ง มีทุนรวมอยู่ด้วยเกินร้อยละห้าสิบ สองจุดสาม บริษัทจำกัด หรือบริษัทมหาชนจำกัด ที่ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจตามข้อ สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง หรือที่รัฐวิสาหกิจตามข้อ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง หรือที่รัฐวิสาหกิจตามข้อ สองจุดสอง มีทุนรวมอยู่ด้วยเกินร้อยละห้าสิบ อาทิเช่น ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สาม หน่วยงานของรัฐสภา ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรอัยการ สี่ องค์การมหาชน หมายความว่า องค์กรที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกาที่ออกตามความในพระราชบัญญัติองค์การมหาชน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือจัดตั้งตามพระราชบัญญัติเฉพาะ โดยมีแผนงานหรือนโยบายด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะ เพื่อจัดทำบริการสาธารณะ และมีความมุ่งหมายให้มีการใช้ประโยชน์ทรัพยากรและบุคลากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อาทิเช่น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ห้า ทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล หมายความว่า กองทุน กองทุนหมุนเวียน เงินทุน เงินทุนหมุนเวียน ทุนหรือทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล ที่ตั้งขึ้นเพื่อกิจการที่อนุญาตให้นำรายรับสมทบทุนไว้ใช้จ่ายได้ โดยไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน อาทิเช่น กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ผูกกับรายได้ในอนาคต หรือกรอ หก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หมายความว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง เจ็ด หน่วยงานอื่นของรัฐ ตามที่กฎหมายกำหนด หมายความว่า หน่วยงานอื่นของรัฐที่กฎหมายจัดตั้ง ระบุว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ เช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองด้วยนะคะ เรื่องเล่า สาม นาที สาระดีๆ การเงินการคลัง ฟังง่าย กระชับ ได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง